ตุ่มเพื่อ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม แพบน้อยคอยร้องไห้ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผม ก็เราจะมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Blox Fruits อี พี สาม
เออ
หยอกหยอก ในวันนี้เราจะพบกับการสุ่มผล ฟ้า นะถ้าฟ้าน่าสุ่มผลแหละเอาเป็นว่าเราไปสุ่มผลกัน เมื่อคุณลืมว่า โบนคุณมีเท่าไหร่ กรรมเลยไปตกที่มอน ที่เดเวลพอๆกับเรา
มึงตาย
นี่นี่โอเค เราต้องพุ่งไปหาเกาะบากี้กันก่อนว่าเกาะบากี้มันอยู่ตรงไหน ถ้าอยู่ตรงนู้นเราเห็นเกาะบากี้แล้วเรามุ่งหน้าไปเกาะลิงในทันที เงี้ยเลือดน้อยมาประมาณรถมาแค่สองร้อย เดี๋ยวเราพักที่เกาะ กลางกันก่อนว่าผลมันจะมีอะไรขายมั้ง อี พี นี้ตอนแรกจะยังไม่ค่อยตัดนะแต่ตอนหลังนี่ตัด ตัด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  ตัดรัวๆจ้าเกมดีมีประโยชน์จ้า คนฟังคือ สมุนโอเคไม่มีผลอะไรขายแล้ว ผลดักก้อนขายขายเป็นโลบัก ที่สุ่มแบบไม่คาดหวัง ไม่คิดอะไรเลยเพราะยังไงก็เกลืออยู่แล้วมาเค สมมติ เข้ามา เขื่อ เกลือ ตัดไปตอนนี้เวลเราเก้าสิบกันเลยดีกว่า ถ้าผู้ชมผมว่าผมจะทำ quest นี้ให้เสร็จแล้วก็ไปมุ่งหน้าไปเกาะบากี้แล้วผมก็จะออกเซิร์ฟเข้าใหม่ตีบอสบากี้ออกเซิร์ฟเข้าใหม่ตีบอสบากี้ แต่เรื่อยๆจนเวลเก้าสิบวิธีฟาร์มแบบคนขี้เกียจฟาร์ม ให้มันเรามาทำ quest นี้ให้เสร็จกัน โอ้ยแหลก แบตก็ไม่ได้น้อยนี่ ตอนแรกแบตเหลือสี่สิบแปดไอ้ตุ๊ดตุ๊ดไอ้อืมอืมอืม ไอ้เฮียตื่นไอ้ไข่ชาติ ไอ้เฮียตื่น ไอ้แอดมินเวน บอสบากี้เกิดไอ้ไข่ชาติยอกยอก เง จะเบอร์อะไรนักหนาเง พอพอพอเรามาตัดบากมากี้กัน แล้วเราไอ้สิ่งที่มันให้ เธอควรได้เยอะอ้าว ผมควรได้เยอะนี่กะ ที่แต่แต่ว่าจนเวลเจ็ดห้าคุ้มกว่าเยอะเลยไอ้
เกมกระจอก
อืมขอโทษทีผมมีเสลดนิดนะเอ้า เฮ้ย เฮ้ยเกม ผมวิ่งทะลุบ้าน เกมกระจอก เกมไป ไอ้เหี้ย โอ้ยแหลกโคตรเลยแผ่นพังเรียบร้อยอืมโอ้ยอ้าว
เออ มันกระจอก
อืม มันก็คุ้มกว่าเยอะเลยนะเนี่ย เออว่ะ เฮ้อว่ะ เออว่ะ เออว่ะไม่ไปซื้อฮาคิสักทีวะ การฟาร์มแบบนี้เราจะไม่ทนเราจะต้องรีบกลับไปเกาะอืมไม่ไม่ไม่ ผมจะไม่ไปฟาร์มเกาะที่ไม่มีบอส ใช่ผมจะไม่ไปฟาร์มเกาะที่ไม่ คือเกาะนั้นข้าม skip ตาดีดาดาดาอืม เออว่ะแล้วทำไมไม่ย้ายเซิร์ฟตัดไปตอนเวลเก้าสิบแบบของแท้กันดีกว่า คนเจอบั๊กอีกแล้วมันคือบั๊กอะไรเนี่ย บั๊ก บั๊กเล่นลาววันไหน เดี๋ยว เฮ้ดูปุ่มเดินผมแล้วมันขยับได้เกมดีนี่หว่า ซึ่งเวลตอนนี้อีกสองเวล เราจะงงว่าทำไมผมมาฟาร์มที่เกาะนี้ เพราะว่าผมจะเก็บ เอ เอ็กซ์ พี แล้วค่อยไปตกบอสบากี้ทีเดียวนั่นเองอืมอืม อืม อืมอืมอืม เอ เอ็กซ์ พี ไม่ใช่ Energy เอ๊ะ What the heck ทำไมหน้าตานายเป็นแบบนั้น ไม่ ชึบตัดมาอีกทีอ๋อฮะ เวลยังไม่ถึง เก้าสิบตัดมาได้ไง ตัดมาสมบูรณ์คนหนึ่งร้อยแล้ว กี่ปีสมบูรณ์เกลือ ล้านล้านเปอร์เซ็นต์มา เค็มมิเค็มมิเค็ม เค็มมิเค็ม เค็ม มากๆเลยเกมดีมีประโยชน์ทิพย์ เจอกันตอนเวลเก้าสิบ เก้าสิบ Is it a bot buggy และ is a whale ปิ้ว ปิ้ว No เปียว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  No ขโมย No นุบ อะไรจะมางับ No นั่นนั่นนั่น เดร เดรด Go to the หิมะ ในที่สุดผมก็จะได้มีโซวับ หาฮิกะและกระโดดรัว มันไม่รู้ เย่อ้าวเย่ เจอกันที่เกาะบากี้ อัพสเตตก่อน Question complete three เกาะต่อไปมันต้องอยู่แถวๆนู้นมั้งบ่ายบินมั่ว ดึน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 ผมบินไปพิษ เฮ้เฮ้ดื้อดื้อดื้อ ทำไซครีบีดี เฮ้ยไปดูก่อนผลอะไรไข่ ดูดู No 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 no. What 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 the f what อายเป็นคนไทย พี่แบกี้ค่ะ เออ คนเดิมเลยนี่หว่า ไม่มีราคาละ มังกรขายเป็น Robux เหมือนเดิม ช่วง time skip ครับ ตึงตึงตึงตื้อตื้อตื้อบินไปผิดเกาะตึงตึง ที่ save ผมจำได้มันอยู่ด้วย มันอยู่ที่นู่นไง นอนนี่นอนนี่นอน นันนี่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 นัน นี่นันนี่นันนี่นันเพิ่งถึงบ้านแห่ ถ้าผู้ชมอยากฟังเพลง The Flash เหมือนคลิปก่อนไหม ไผ่ กระตุก ไปเราไปซื้อฮาชิ ฮาชิ บินตอบผมมา ฮับผมมา ฮาชิฮาชิ เฮลโหลอาจารย์เลลี่ อาจารย์เลลี่เตี้ยครับผม ติดติด บูโซวัด แฟตสเต <laughs> วัดตับ ดูเงินดิ อาจารย์ไทยเงินวอ ชมจันทร์ ความมืดมิด ห้าขีดก็เฮ อ่านหวาปิ้วเอาอะปิ้วอะ เฮ้ฮัลโหล